ใช่ล่ะ
อู้
รอดบ่
บ่
มันเจียวบ่
มันมันใหญ่มันมีตัวใหญ่ คือบ่แม่น
เบิ่งครับเบิ่งครับ เอ้ย
ตบตบออกตบ
โอ้ยปลาจิหลวย โอ้ยปลาจิหลวยตัวนี้ดอกบาดใส่
โอ้เก็บได้เด้อนี่เก็บเก็บได้สองเด้อนี่เก็บได้
<laughs> สวัสดีครับมื้อนี้ลุงหนวดพามาลงน้ำครับบ่ได้ไปหาหนู มาหาปลาไม้ธรรมศาสตร์ครับ ทีมงานลุงหนวดมาครบครับมื้อนี้ บ่ได้ไปหาหนู มากับพรานเฒ่าคือเก่าครับ ไม้ธรรมศาสตร์ครับ ประมาณ หนองนี่ประมาณ แปดสิบไร่ครับ ถึงร้อยดอกคือ
บ้านเขา
โอ้ยาวขึ้นไปพุ่นครับ หอดปลาอยู่ข้างนั้นไปไปเห็นผุนน้อยๆพุ่น
น้ำก็จะเบิดเลย
น้ำก็สิเบิดแห้งแล้งแห้งครับ ขึ้นโคกหนูก็เบิดล่ะ ลงมาน้ำบาดนี่
ปลาก็เบิดอีก
น้ำปลาก็สิเบิด <laughs> ไม้นี่เด็ดแน่ครับ รอบที่แล้วฟาดไปร้อยโลครับ ตัวนี้ว่าเด็ดกว่าเก่าอีกเพิ่นว่าพานเฒ่าว่าเด็ดแห้งบ่นี้ว่าซั่น เน้นๆปลาโดครับ เบิ่งสิพี่พ่อบ่ครับ ปลาโดปลาข้าวเพิ่นว่า เด็ดสุดกับปลาตองล่ะเพิ่นว่า เบิ่งปลาตองสิผ่านบ่มื้อนี้ ทางนั้นผ่านนมกับผ่านตวยลงโพด เพิ่นย่างเซเว่อยู่ครับ บรรยากาศดีแฮงพี่น้องมากินข้าวปลานำกันเด้อ แต่อากาศยังเย็นๆเนี่ยนะนี่ เบิ่งสิลงด่างแล้วครับ ลงด่างแล้ว มันลุ้นนำกันสิเป็นจั่งใดมื้อนี้ ผ่านบ่ผ่าน เออ เอาด่างใหญ่ลงตะพูน
บอนบ่มามากับมันสวย
ไหลลุยๆครับ เสือกดึงครับ ด่างกัดกวางเนี่ยครับกัดประมาณไหลหนึ่งเลย
ดังนี่หน่อยโพด ดังเบิดก่อน อย่ามาไก่ของเพิ่นหลายเสียวทั้งทีนี่
อ้าว พนนเพิ่นได้แล้วครับ ผมห้อยเซอรี่เพิ่นว่าของเด็ดแท้งเพิ่นว่า
โอ้ย เอา หมูนี้จาก เอาไปแบบนี้
โอ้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  กองตกน้ำได้พี่น้องเอ้ย <laughs>
เอาตัวไหนไปเอาตัวนี้ก่อนเด้อเดี๋ยว มันจะไป
ลมด้วยช่วยกันครับ
เงี้ยเลย
คือมันคือ
เมียบ่ว่า
เอากูไฟนำเมียวะ
กันเอาปลาเอาเมียว่า
บ่ให้บ่ได้กลัว
เออ
หอยเมียกินดีได้บ่หอย
แม่นอร่อย
ตำตำสุด
วาดตุ่มพี่น้องวาดตุ่มเลย ตุ่มมาพักกระสีก ตุ่มมาตุ่มมากระจกออกจกออก ไปเบิ่งผลงานครับ
โอ้ไปจังหวัดโตโต
ประมาณ อีกประมาณห้านาที ก็เบิดดอก
จะบอกกูเฮ็ดเมื่อยเลย
ประมาณครึ่งชั่วโมง
เดี๋ยว
เบิ่งลุ้นๆน้ำกันครับ เพนว่าปลาขาวปลาเครื่องอยู่นี่เด้
หวัดคือว่ากันเนาะ
ว่าพวกเขาตัวละสามโลแล้ว
โพด พาดกบว่าสามโลอยู่ซั่น
ยัง
มื้อนี้บ่ขึ้นโคกเรียนน้ำครับ
เนาะ งูตะเตียวโทรศัพท์โล
โอ้ยตัวนั้นเฮงแต่ใหญ่เงี้ย แกแม่นตัวนั้น
กวนบาดไปบาดมาในแหนี่แม่นบ่จักตก
ทางไหนมีแหบ่มีแหบ่
บานโลด บ่มีแหเขาพ่อพื้นดอกอยู่หั่น
เออบ่มีคือกันพูนผู้หนึงอยู่ด้านข้างพูนผู้หนึงอยู่ด้านข้างพี่
เริ่มเห็นแล้วครับ เริ่มเห็นแล้ว
อืมขึ้นมา เอาเสื้อดำมา มึงก็ปล่อยมึงก็ปลดในที่ล่ะกูดึงไว้มึงก็จะปีนออกไปติล่ะ
หอยดิ หอย
บักหอยก็มีครับ
เลี้ยวของหมึกต้อมเดี๋ยวคิวต่อไปของหมึกกบ
เอาของไผสั่นเนี่ย
ของนาบาวกับของหมึกต้อมนี่สองอัน กลางด่างเอาเหยาะต้องมึงเฮ็ดพากันเฮ็ดแนวใด
ตกใจเบิดบ่สิปลาคอใหญ่
พูดตามปืนเลยบ่
บ่แล้วถึงไต่พี่วาบเลยต้องหัน
เย็นวาบมากเลย
ว่ายะยะอันนี้มาหลายไว้ถือกล่องเฮา
นี่
ของแท้
<laughs> กล่องคุณภาพได้ดิถึงน้ำบ่ได้ได้ดิ
ถึงน้ำตาเลย
โอ้ยมาแต่สิตอนใส่โกโปร
โกโปรสิบเอ็ดไปเลย
เออเจ้าโกโปรตัวที่มาอันนี้
บ่แพงดอกหมื่นแปด
เบิ่งหรือบ่
บ่ได้เอาเข้าประกบมาถ่ายไหม มันจะกันน้ำเริ่มเห็นโตแล้วครับ ส่วนมากเป็นปลาสลาดครับแต่เริ่มนี่เดี๋ยวนี้มันเริ่มบ่สลาดแล้วครับ
นี
โอ้ปกติมึงจะเฮ็ด่อีหยังล่ะปกติ
บ่ก็
บ่เจ้าสดแพ้เลยเดี๋ยวนี้
เลย
นี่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 
เจ้าสนใจแพ้
เอานี่ฮุบฮุบเลยฮุบก่อน
มาตีเนี่ย
โอ้โห
ฮุบก่อน
ใช่ล่ะ
อู้
รอดบ่
บ่
มันเจียวบ่
มันมันใหญ่มันมีตัวใหญ่ มันบ่แม่น
เบิ่งครับเบิ่งครับ เอ้ย
ตกตกออกตกออก
โอ้ยปลาจิหลวย โอ้ยปลาจิหลวยตัวนี้ดอกบาดใส่
โอ้เก็บได้เด้อนี่เก็บเก็บได้สองเด้อนี่เก็บได้
โอ้ ย
เอ้ยหลอดเบิดอ้าวหลอดเบิด
โอ้ย
อ้าว
ไว้
โอ้ย
อย่างละบ่ต้องรอด
กูต้อง
ต้องหลอด
กูต้องซับฝ่ามือหรอกกูเก็บได้แล้วนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เก็บได้ก็ยังวะเก็บได้
เฮ้ยเงี้ยครับ
เฮ้ห่างผมว่าเว้ย
โอ้ยเสียของป้าบักลายหนึ่ง
เฮ้หกเส้นครับ
เอามางุมไปเอามางุมไป
เก็บใส่ถุงเลย
เก็บใส่สิวิ่งเลยเก็บใส่สิวิ่งเลย
ประสานบ่ มันสิบ่หลุดออกบ่
ตัวอยู่อยู่
ดึงดึงออกจากทั้งตาน่ะมาใส่สวิงเลย
โอ้เก็บได้เด้อนะ
เก็บได้หลายตัวอยู่หันนี่
ปวดป่า
โอ้ประเทศไทย
ให้ก็ปวดห้องไว้
<laughs>
มึงที่ละดุนนี่
เอาจังซี่ล่ะพัดขนาดไปเลยเมียจังบ่จม
ขนาดโพดขนาดสิบ่ได้เมื่อปนที่มึง
โอ้ออกหลายตัวอยู่ดิ
โอ้ยออกลายนี่เว้ย
โอ้ย
บ้างกล้องไว้พอดีบ้างกล้อง
เอา
เอาเอาเอา
นี่นี่
เอาเบิ่งครับครับมันหลอดตาเพิ่นครับ เดี๋ยวสำนีละ
ว่าตรงซ้ำฝ่ามือหลอดตาเลย
นั่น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  นี่นี่ตัวสำนีนี่ซัมเฟอร์เมอร์นี่หลอดตา
ตัวนี้ก็บ่หลอดเด้อ
กำลังงามเลยดิป่า
เฮ้กูน่ะที่กูหนีน้อยหนึ่งอยู่
โอ้ยเฮ้คอยนี่โอ้ล่วงล่วงแน่เนี่ย
พอดีค่ะ
ตะกี้เฮ้
อืม
ไปเหมาหนู
สอง
หลอดตา
พุ่นอยู่หลักพะยังเกาะพุ่น
ตัวนี้เราตาย
เฮกู อยู่ในตีนมันนั่นล่ะอยู่หม้องนั้นน่ะ
มาเอาข้าวมึงลงกันก็ได้
เอาเข้ามานุ่มก่อนก็ได้
โอ้ยเอาไว้รุ่นหมูของกูมันบ่ได้เกินหมูดอก
บ่รุ่นหมู่ก็ได้ เดี๋ยว
เอาทำฝุ่นก่อนเอาของมา
เออ คือมันครบได้กิน
เดี๋ยวของมึงก็ได้เขียนไปเ
แขกก่อน
นี่เอาเฮอนี่
ลงไปก็ได้บ่
อาเหมา
ออกก่อนไป
ได้ว่าเด้ ยาม
เอาอยู่ใส่กลางๆนี่แม่
นี่เอาเฮอนี่ออกก่อนเอาเฮอนี่ออกก่อนมันสิบ่มี
ที่เขาออกกันแน่นี่บางทีเขาออก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อยู่ใส่กลาง
โอ้ยเก็บอีกโดนแล้วพี่น้องเอ้ยหลายเติบเลยนี่
ๆตะกอนมู
ประมาณ
สิบโล
ดูดูลาย
สี่สิบโลอยู่ดอกครับ ประมาณสิบโลนี่ครับ
อ๋อมันสิบ่มีหมองเอาลงนี่เอาเหาะ
กินไหมกินไหม
โอ้ยนี่เปียกเบิดแล้วเนาะ
กินไหมครับ
<laughs> กล่องลุงหนวดถึงหน้าบ่ได้นะพี่น้อง <laughs>
กดตัวนั้นลง
อ่ะโอเคครับเดี๋ยวไปทางคุณก่อน
มันก็โป๊ตัวทั้งหัวมันลงดีแหละหัวหน้า
ไปโพสต์เทิงครับบัดนี้
เพิ่นสิไปโพสต์เทิงๆครับบัดนี้
เนี่ยเอาเขาเสียบดู
ไล่ไล่ไล่กันต่ำ
เหลือหลายเหยาะอยู่ครับสิเอาต่อไปนี่ตุ่มหลายหม่องอยู่เหลืออยู่
ไล่กี่แล้วมั้ง
สามสี่ หม่อง
หัวเสียบทางไหนไปทางไหนเนาะเสียบเนาะ
หมดเวลาพักเที่ยงพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งพานกบเพิ่นพากันเฮ็ดเบิ่งเนี่ย
เสียงไปสอง
ประชุมเพิ่งว่าซั่น <laughs> ประชุมเพิ่งเลยเผาปลาคอใหญ่พี่น้อง เผาปลาคอใหญ่พุ่น เอ้ย กินข้าวตากแดดได้พี่น้องบัดนี้มันหนาวกว่ามัน พูดกลุ่มหนึงอยู่ฝั่งพุ่นครับเพิ่นกินข้าว มาหากินพอกัน ยังพาหนุ่มมาตันขึ้นมาอยู่ ใส่กับหนูบ่จัก เดี๋ยวนี้ยังปลดแหกันอยู่ แต่บ่หลายปานใดพี่น้องว่าสิไม้เด็ดไม้เด็ดว่าคักๆบ่ปานใด ตั้งเป้าไว้ร้อยโลมื้อนี้ว่า บ่ถึงดอกพี่น้องคือ ถึงร้อยโลดอกคือมื้อนี้ นี่ครับ บ่ได้ปานใดมื้อนี้
แล้วเราบอยนี่บ่
ว่าสิได้ยังได้ก็คนละสิบโล แต่บ่ทันแล้วดอกพี่น้องขึ้นมากินข้าวลงไปอีกชุดหนึ่งอยู่ ยังอยู่สองสามยอดึกเอาอีกนี่
รุ่นอีกเท่านึง
ลุ้นเพิ่นอีกเทื่อนึงสิถึงเป้าหมายบ่ตั้งไว้ร้อยโล
ยังของพานเขา
พานเฒ่าเพิ่นก็บ่ทันเฮ็ดของเพิ่นอยู่พานหนุ่มกำลังขึ้นมา เหลืออยู่สามสี่ยอ
ของพานเขานี่เด็ดเด็ด
ผมว่าเฒ่าเด็ดแห้งเพิ่นว่าปลาขาวบ่เครื่องอยู่หั่นเบิดเพิ่นว่าปลาโดใหญ่พร้อม พานต้อมเพิ่นบ่กินปลาเพิ่นกินแต่บักหอยเพิ่นว่า
บ้าปลาจีแล้ว จีแต่ก้อนหมู
จีก็บ่กินดอก
หอยกับจีกองหนึ่ง
เมื่อคืนเพิ่นกินลูกพร้าวลุงหนวดจัดหนักย่างพวกอีกไงมื้อนี้ สี่เทื่อว่าซั่น ลูกเหี่ยว <laughs> บ่ได้นอนเลยเมื่อคืนว่าซั่น
สี่เที่ยวมาตีปลามือเมียได้สี่เที่ยวข้าได้สิกวนเขาวะ
ก็ดูบ่
ลูกเหี่ยวน่ะสามเทื่อเทื่อสี่ถือฝ่ามือบ่มา
ก่อนเขาดูหลาย
ลงมาเขาเที่ยวถือฝ่ามือเลย
พานกบบ่ทันได้กินข้าวเดี๋ยวกินผงหอยทาว่าซั่นหอยสลีอ้วนๆเด้อพี่น้องเว้ย สองสามหน่วยโลบ่ได้หอยสลีอยู่นี่ วันนี้กำลังเผาปลาอยู่ครับเว้ยปลาขาวอยู่หันเป็นใหม่เบิดแล้วบ่กบ
เออมันอยู่เลิกห่าง
ก็คือเลิกก็เคี้ยวออกเลยเว้ยโอ้ยใหม่บักเจ้าลูกนี่
บ่ต้องเคลียร์ดอกเคลียร์เคลียร์แต่ตัวสิปาก
ใจเย็น
ลืมหม้อต้มครับบ่ได้หม้อต้มเลย
เกือบเป็นวัดระบาภาพปี
โอ้ยบานแฮบ่ได้เด้อปวดแขนมา
โอ้ยไปไทยพี่น้องเอ้ยจีไปไทยเบิ่งหมด เออ
หลายทุกคน
โอ้ยเดี๋ยวลายหลุดแล้วของเราไปไทย
สองตัวเลยล่ะ
ไปไทยพูดปลาอีไทยเนี่ยนี่บ่ได้มี ที่ปลาตองอยู่หั่นน่ะ ก็ปลาจะลอย
ไปอยู่ไกลๆลุงหนวดมากินข้าวนำเด้อเด้อเด้อ พี่กัดอยู่อยู่ไสดอกนี่ลุงหนวดมาบ่ถือคือกัน อุบลกับศรีเกษครับต่อเขต และกัมพูเชียครับติดๆกันนี่แหละ ต่อเขต
ให้บูตอปลาท้องก็สร้าง
ต่อประตูสร้าง ศรีสะเกษ เจอ ติดอุบลครับนี่นะ
สร้างศรีสะเกษ
ขวบไปนี่ประมาณนี่ครับแนมเห็นนะครับโกยุค่านี่ ประมาณยี่สิบ ห้าสิบเมตร
ตำบลขนุน
ตำบลขนุนอำเภอ
กอดศรีสะเกษครับ
ศรีสะเกษ
ตัวนี้อยู่อุบลครับ แต่พวกปวดขี่ไปขี่ฟังพุ่นแล้วครับ ขี่ข้ามจังหวัดศรีเกษเพิ่นว่า
ขี่ใส่อีกแล้วครับ
ขึ้นมาแล้วพี่น้องเอ้ย เบิ่งผลงานบัดนี้
ต้นนั้นหรอบ่ ต้นไม้
นี่ประมาณสิบ สิบโลสอบนี่ บ่พอร้อยดอกคือมื้อนี้เบิดทุกคน ตัวนี้ก็สิสิบกว่า
ว่าเอาสอบมาเอาไงหนึ่งว่าไปนะไปตาไก
ว่าแต่ละคนหาใส่สอบมาเลย
เนี่ยเขาไปเปิดว่าไง
ตัวนี้ปลาคอใหญ่ เปิดว่าน้ำจะติด
แล้วมันทำไม ผมใส่นี่
มีแต่กระสอบปลานี่พี่น้อง นี่ก็ปลาล้วนๆนะครับ เครื่องกระสอบตัวนี้ก็สิมาสิบกิโล
เปิดปากเที่ยวเขาสิบ่เชื่อ
อีคานเกะ
มามาไปก็สีออก
ค่ำแล้วครับตะเวนเริ่มลงแล้วพุ่นสองหน่วยเลยบาดนี้ <laughs> ตะเวนลงพร้อมกันสองหน่วย
เลยก็คือมัดดี
ขน้อยละ เป็นมีกระสอบ ใส่กระสอบเมื่อดีกว่า เอาอยู่เนี่ย เอาแล้วเนาะ
เทออกเบิ่งอยู่บ่
โอ้ยอย่าไปเทศได้การเก็บ
เท่แล้วมันดีแฮง ปลาพี่น้อง ปลาสลาดเพิ่นปลาสลาด แต่เดี๋ยวนี้เริ่มบ่สลาดแล้วอยู่ในกระสอบ
ปึกแล้ว
ปึกแล้ว ประมาณโอ้ย สิบกว่าครับ สิบปลายๆรวมกันแล้วเบิดซุคน บ่ถึงร้อยดอกครับประมาณอยู่ประมาณแปดสิบ
ประมาณหกสิบเจ็ดสิบเจ็ดสิบแล้ว
โอ้ยปลาคนใหญ่คนใหญ่ตัวก็สองโลแล้วผู้เดียว
กระสอบนี่ก็ ประมาณสิบห้าโลได้ครับ
โอ้ยเดี๋ยวจะกลับไปเบิ่งปลาเจ้าของหน่อยมื้อแลง
ตัวนี้ก็ประมาณ เอ้ย สิบ
เทออก
กระเทออกตีล่ะ
กว่า
เข้ามา
<laughs> เทออกนี่เป็นเรื่องเลยแล้วครับ
นี่
เทออกกับท้ายแล้วเก็บไปคืนคือเก่าไปอยู่
กระสร้างนี่
อุ่นนางพื้นหนึ่ง
เต็มเลยครับ
นางเข้าหมดตัวนั้น
สร้างนี่เต็มแอดเลย เงียนแอดเลย
เปิดฝาโซ่นี่ที่แหละกระสัน
เทบอกแล้วเจ้าเขาบ่แก้ว
นี่ครับเต็ม แอดเลยปิ้งบ่ได้เลย นี่ปลาคออยู่ในสอบครับ
อิหยังคือยาวตาย
ไหนล่ะ
ใช้ละโพทุ่งยังไง
ทำไมมีแต่ผักตบเลย
อย่าออกอย่าออกอย่าออกพักตบน่ะ
ปลาเพิ่นปลาเพิ่นสิตาย
ตาย
โอ้ยนึกว่าแต่มันเยอะมันมีแค่สามตัวเอง
ปลาขังตัวนี้ปลาขัง มาเบิ่งปลาคอใหญ่ครับ มัน คันคุยเนี่ยก็สองโลสามโล
อันนี้เบิ่งนี่เบิ่งปลาใหญ่นี่
คันบ่คุยก็
ประมาณโลกกว่า
โลกกว่า
เจ้าของ
กูนะ
เจ้าของถิ่น
ประมาณโลสองโลสาม
โล
โลหะ
โลเจ็ดขึ้น
โลหะโลโลหะโลหก ประมาณนั้นเออ
ประมาณโลเจ็ดครับ นี่ครับ เบิ่งกับฝ่ามือครับ
Big size
ยาว ประมาณศอกหนึ่ง
ใส่ยักใส่ size big
ใส่บิ๊ก
พอได้ปนอยู่ครับ
มื้อนี้บ่เอาเมื่อหลายหรอกครับ
<laughs>
ได้ยินออกหมอนี่ ปุ่นก็เฮ็ดเสียกับปุ่นโดนแล้วเฮ็ดเนี่ยกับปุ่นโดนแล้วรุ่นนั้น
ในกระสร้างนี่เต็มเบิดครับ กาเอาลอยโลนบ่ถึงกะสูสีอยู่ครับ
ปุ่นไว้กับปุ่นเนาะปุ่นซ่ากับปุ่นยี่สิบ
ปลาสลิด
สีเดินทางกลับบ้านนะครับบัดนี้ ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ สวัสดีครับ